แฮมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนี่อะไรเนี่ย <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสอนเล่นเกม Blue Heater 2 นะครับผม การเปิดคลิปแถวนี้นะมันคุ้นๆไหมครับ <laughs> คุ้นๆเนาะเหมือนเราจะไปโซนล่างได้ตั้งนานแล้วแต่คราวก่อนไปแวะทางนู้นนะครับไปตีน้องสาวอยู่คราวนี้ผมจะไม่ผิดทางนะครับผม เอาละ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ชืบทางนี้แหละไม่ผิดแน่นอนเพราะผมเล็งเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเปิดคลิปแล้วนะครับว่าต้องมาทางนี้นะครับ <laughs> ทำการบ้านมาครับเขาเรียกว่าทำการบ้าน ข้างหน้ามีรถขวางอยู่แต่ไม่เป็นไรครับผม มีสะพานด้วยแต่ดูดีๆนะครับสะพานมีรูนะ
Nope.
ชืบนี่ไม่พลาดละฝึกการขี่ไม้กวาดมาพอสมควรอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ครับให้เลี้ยวมาก่อนมันจะมีเหมือนวิญญาณอยู่ในนี้นะครับซึ่งมันคือ อะไรก็ไม่รู้รับมาครับ skill ใหม่ครับผมพลังชีวิตบวก10นะครับ10นี่ไม่ใช่10หน่วยนะครับแต่เป็น10ค่าของอันเนี้ยครับผม บวก10ตรงนี้นะไม่ใช่หมายถึง10หน่วยนะถ้าพลังชีวิตเพิ่มแค่10มันก็แทบไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับ <laughs> ลองติดตั้งดูนะครับ เลือดผมเป็น200แล้วเห็นไหมครับมันไม่ใช่บวก10หน่วยนะทุกคนเดี๋ยวเข้าใจผิดว่า <laughs> บวกแค่10ไม่มีประโยชน์เลยแล้วบวกแค่10เนี่ยอันนี้มันบวก10ในของ stack เราเลยนะเพราะฉะนั้นก็ได้เยอะแล้วนะครับ
Okay.
อย่าลืมนะครับใครมาบางทีตื่นเต้นเกินนะครับจุดแคมป์ไฟด้วยแคมป์ไฟนี้เป็นแคมป์ไฟที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับคลิปที่แล้วคือไปจุดสุสานกับถ้ำตื้นมานะครับ คราวนี้ล่าสุดเลยคือจุดนี้ครับผมที่ราบของยักษ์นะครับตรงนี้นะ แสดงว่าต้องมียักษ์แน่นอนนะครับถ้าเป็นที่ราบของยักษ์เนี่ย ให้เราเดินเข้าเมืองมานะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญก็คือจะเป็นเมืองใหม่นะครับพร้อมกับ quest ประจำวัน อันที่3ของเมืองนี้ จำได้หรือเปล่าว่ามี quest ประจำวันอยู่ที่ ผู้บัญชาการแบท1จุดนะครับ quest ประจำวันอยู่ที่โรง ที่บาร์นะครับ1จุด และจุดที่3ที่เราอยู่ณตอนนี้เลยนะครับหมู่บ้านทุ่งราบยักษ์นะครับก็ให้รับมาด้วยเราจะได้100บีเทอร์เมื่อทำเสร็จ งั้นหมายความว่าถ้าผมมาเล่นทุกวันเนี่ย ในชั้นที่1นะครับผมจะได้บีเทอร์วันละ300นั่นเองนะครับผม สายฟรีอยู่ได้อย่าง ยาวๆสบายๆได้เลยนะครับ quest บอกว่าให้กำจัดหมาป่าอีกแล้วเหรอคราวที่เรากำจัดหมาป่ามาแล้วไม่ใช่เหรอ เรารับ quest ตรงนี้ก่อน quest ประจำวันเดี๋ยวผมไปทำนอกรอบนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเคลียร์4 quest นี้ไม่รู้จะทำได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ quest แรกนะครับผมน่าจะให้ไปเขาบอกว่าฉันไปที่หอเฝ้าระวังภัย ทางใต้ตะวันตกของที่นี่แล้วกอบลินก็ขโมยสร้อย ให้เราไปตามหาสร้อยมาคืนเขานั่นเองนะครับ โอเค quest นี้นะครับใครที่ทำก็ตามมาได้เลย วงในนี้ก็ใบ้ให้เราแล้วนะครับเราก็ไปที่หอคอยตรงนั้นนะครับ
Okay.
อุ้ยมียักษ์จริงด้วยครับนุ่น ยีราฟยักษ์เอ้ยเจอหมาป่า quest พอดีขอแวะนิดนึง ขอแวะนิดนึงครับ มันเป็น quest โอเคถ้าไม่ใช่ quest ผมไม่แวะเฮ้ยตรงนี้มี quest นึงเดี๋ยวมันจะอีลุงตุงนางนะครับ อีลุงตุงนางอีกแล้ว นี่ครับผมสร้อยนะครับ ส่วนมาก quest หาของอะไรเนี่ยใครมันยิงอะไรเราเนี่ย ส่วนมาก quest หาของนะครับโหอะไรอะไรอะ เดี๋ยวผมอยู่ก็ไม่ได้เหรอร้อนเหรอ น่าจะเป็นเพราะ golem ครับผม quest หาของส่วนมากนะครับขอเฮ้ยเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
Nope.
golem รีบเก็บรีบออกมาครับจะพูดให้ฟังเนี่ย มามันจะเป็นเรืองแสงแบบเมื่อกี้นะถ้าเป็นของ quest นะครับก็สังเกตเอานะครับแสงมันจะแบบวิบวับวิบวับแบบไม่ได้ใหญ่โตมาก ต่อมาตัวนี้ครับผม ชื่อว่าเซนหรือเปล่านะ น่าจะเป็นบาทหลวงนะครับให้ทำอะไรอีกล่ะเนี่ย มันค่อยไปจัดการอะไรสักอย่างไม่รู้ครับผม อะไรอ่ะดีไร้เมตตาฮะ ดีไร้เมตตาคืออะไร เพราะเราจัดการไลโพสไลโพสคือตัวไหนอะ เราต้องไปไล่โพสหาไปเนี่ยไลโพสคือตัวอะไร ตัวนี้ป่ะเนี่ย อุ้ย อุ้ยหูโจมตีเร็วด้วยอะไม่ใช่ละ ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไลโพสป่ะไม่ใช่นะครับ ไลโพสคือตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาหาไปพร้อมกันว่าผมก็ลืมแล้ว นี่ป่ะไม่ใช่เนาะนั่นเมื่อกี้มันผีอันนี้ป่ะไม่ใช่เนาะ งั้นเราไปส่ง quest ก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ลืมแล้วไลโพสคืออะไร เดี๋ยวไปหากันเดี๋ยวไปไล่โพสกันนะครับ ชึบ ส่ง quest ฉันหาสร้อยเธอเจอแล้ว เราก็จะได้มีดเปลวไฟมานะครับผม โอ้เราใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งไล่คาถาตรงนี้ โอเคครับผมเราก็ได้ quest มาเมื่อกี้นะครับทำให้เราได้ความสามารถ boost ความว่องไวมานะครับความว่องไวก็ ทำให้เราเหมือนมี stamina มากขึ้นนั่นเองนะครับบวก 15 หรือก็คือมีความเร็วมากขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละนะครับรู้สึกว่า เราได้ คาถามาใช่ไหมคราวที่แล้วเลเวล11มันจะเยอะกว่าเลเวล10เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตั้งอันนี้ลงไปแล้วกันนะครับแทนอันเก่า เป็นคาถาเลเวล11 2ข้างแล้วนะครับ ก็จะถือว่า เรียกได้ว่าจัดเต็มแน่นอน ขาดแค่ชุดนะครับชุดที่เป็นของเวทเนี่ย ยังไม่มีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาไล่โพสกัน ไล่โพส ลิสโพส ลี่โพสตัวอะไรอ่ะนี่ตัวนี้ป่ะเนี่ย
Nope.
ใช่ไลโพสไหมเฮ้ยใช่ใช่ใช่ตัวนี้เลยครับนี่ชื่ออ๋อมันชื่อว่าไลโพซ่าหรือเปล่า ลิโพซ่าลิสโพซ่าอะไรเงี้ยอ่านเลยไล่โพส โอ้ย อับอายเขาไปหมดเนี่ยเขารู้หมดเลยว่าเราเนี่ย อ่าน skill การอ่านเท่าไหร่วัดโถเอ้ย อุ้ยหมาป่าครับผมตอนคืนหมาป่าเกิดนะต้องระวังนะครับหมาป่าแบบ werewolf นะครับ โอ้โห อะไรต่อมีอะไรเนี่ยหมาป่าก่อนเลยเราเล็งหมาป่าไว้นะครับหมาป่ากับไลโพสนะ ไลโพซี่ ไลโพซี่หนักกว่าเดิมอีกทีนี้ นี่ครับ ไลโพซ่าเอามา ไลโพซ่า เรียบร้อยครับผม เฮ้ย quest นี้รับไปเลยครับผมเพราะเรากำลังจะทำอยู่แล้วนะโซนบนเนี่ย quest นี้น่าจะให้เราทำอะไรอะ ให้เราจัดการ มารินรูทนะครับมารินรูทก็คือตัวที่เป็น เหมือนรากเหมือนผักเหมือนอะไรสักอย่างอะ ผมจำได้ว่าตอนที่มันแปลภาษาไทยอะ ผมทันนะตอนที่มันยังแปลภาษาไทยอะ มันเขียนว่ารากอนาจาร ผมนี่สตันเลยนะรากอนาจาร <laughs> ลองไปแปลดูนะชื่อเนี่ย แปลว่ารากอนาจารเหรอครับ จริงนะผมเห็นมันแปลว่ารากอนาจารไม่เชื่อถามคนในดิสผมได้ผมเล่นมาด้วยกันเจอชื่อนี้แบบสตันอะ รากอนาจารผมตกใจเลยนะครับ ไปกันต่อนะครับผม เราจะไปไล่หาตัว อะไร นี่ไลโพซี่ไลโพซ่า ตีแบบไม่ต้องใช้ skill ก็ไหวอยู่นะ ถ้าเราตีธรรมดาไหวก็คือมันก็ไหวอยู่นะยังไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ
Okay.
โอเค ตัวรากนั้นด้วยนะ15ตัวมีแต่ quest ตีหมดเลยนะเนี่ย โอ้ quest นี้นานคลิปนี้ยาวแน่นอนครับผม เตรียมหาหมอนหาที่นอนมาดูเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนดูชอบให้ผมตัดข้ามไหมหรือว่าอยากดูตอนผมกำลังไล่ตี monster ไปด้วย บางทีแบบบางคนไม่ชอบไงครับบางคนแบบว่า อยากให้ตัดข้ามๆไปเลยดีกว่าอะไรแบบนี้แต่บางคนเขาอาจจะชอบนะ บางคนชอบนะครับบริบทแบบ ดูชิลๆไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะการตัดข้ามบางทีในเกมนี้มันก็อาจจะทำให้ เนื้อหาบางอย่างมันขาดหายไปเนาะบางช่วงมันต่อสู้บางทีมันจำเป็นต้องดูอ่ะ <laughs> ได้ดูว่าผมทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับทางเดินต่างๆอย่างเงี้ยถ้าตัดข้ามบางทีคนมาเดินตามอาจจะหลงได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ลองช่วยกันพิจารณาแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะว่า ระหว่างหา monster อย่างเงี้ยให้ผมตัดข้ามเลยไหม เหมือน Thunderball Thunderball อะไรอย่างนั้นอะหรืออยากดูแบบ ดูไปเลย ดูไปเลยแล้วแต่ผมอยากตัดบ้างก็ตัดไม่อยากตัดก็ไม่ต้องตัด แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะส่วนสุดท้ายแล้วผมก็เป็นคนตัดสินใจอยู่ดีนะครับ ชื่ออะไรเนี่ยในห้องนี้มีอะไร เอ้ยมีคนแอบอยู่ข้างใต้ใครเนี่ย แอบทำไมล่ะลูก อะไรเนี่ย มันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะไป คุยกับนางได้อะไรมาเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้ได้อะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ quest นะครับ แต่ไปคุยเล่นๆเพราะเราอยากรู้ว่าคืออะไร map นี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> monster มันก็จะหายากอาจจะต้องใช้เวลาในการเดิน อาจใช้เวลาในการบินหานะครับ ไลโพซ่ากับรากอนาจาร นี่ครับไลโพซ่า อ่านผิดก็อย่าว่ากันเลยนะครับผม ไลโพซ่าหมาป่าด้วยเอาหมาป่าด้วยตอนนี้เรามี3เป้าหมายที่เราต้องกำจัดนะครับคือหมาป่า แล้วก็ตัวรากแล้วก็ตัว ไลโพซ่านะครับเนี่ยตอนนี้ราก โอเคเรียบร้อยรากนี้บางนะ หรือว่าไม่หนาเนาะ แล้วเป็นไลโพซ่าเนี่ยจะหนา เห็นไหมครับรากนี้ยิง2ที เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอะคำเชิญไปหอคอย ผมสภาพผมนี่ไม่น่าไปหอคอยไหวนะ แต่ถ้าเกิด เพื่อนๆทุกคนหรือคนดูเล่นอยู่แล้วมีคนเชิญลองกดไปเล่นๆดูก็ได้นะครับไปหาประสบการณ์แต่ผมเคยไปมาแล้วไง ผมก็เลยคิดว่าในตอนนี้ผมยังไม่ต้องไปหรอก แต่ถ้าบางคนอยากลองก็ลองดูได้นะครับไม่เสียหาย เนี่ยอันนี้ถึกนะครับไลโพซ่าเนี่ย โอเคเฮ้ยเหมือนไลโพซ่า drop คาถาที่เป็นคาถาตะเกียงนะครับ แต่รู้สึกจะเวลน้อยกว่าสิคาถาที่เรามีนะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้อันเดิมนี่แหละนะครับ Fireball ครับผม Fireball โอ้ย ไม่ได้ใช้นานแล้วมาเดี๋ยวเราไป Fireball Thunderball กันดีกว่า เจอเหยื่อแล้วครับ เริ่ม Thunderball อันนั้นมัน Fireball นั่นมัน Fireball นะครับผม ติด Thunderball ไปหน่อย หมาป่าครับผมหมาป่า เอ้าทีเดียวร่วง ไอตัวนี้ไม่ต้องถึงมือ Thunderball หรอมั้ง ตัวนี้ก็เช่นกัน ไม่ต้องถึงมือ Thunderball นะครับ เดี๋ยวไว้ใช้ใส่ไลโพซ่า
Okay.
เอาละครับอีกตัวเดียวนะจะสำเร็จ quest ละของ รากนะครับของตัวที่เป็นรากเฮ้ยตัวนี้มาแล้วครับผมเตรียมนะ ใช้ผิดอันนี้ยุ่งเลย Thunderbolt นี่เป็นไงล่ะ <laughs> อย่าลืมไป Thunderball กันนะครับ ครบครับผม quest ราก quest ตีรากครบแล้วนะครับ ต่อไปเหลือไลโพซ่ากับวูฟนะครับ กับหมาป่า โอ้โหใจเย็นพี่ ผมไม่ได้ขนาดนั้น ผมขอโทษที่ลุกล้ำ คือถ้าเราเข้าไปในอาณาเขตของยักษ์ มันจะไล่ทันทีนะครับ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ในอาณาเขตนั้นมันไล่เลยนะครับ ถึงเราจะอยู่ไกลจากมัน มันก็จะเข้ามาหาเรานะครับ แค่เราอยู่ในอาณาจักรของมันนะ มันก็มาแล้ว เอาละ อันนี้ขอเป็น น้ำนิ่ง น้ำนิ่งครับผม น้ำนิ่งไหลลึก น้ำนิ่งไหลลึก อุ้ย เท่มาก แต่ชื่อ skill ที่ผมตั้งให้ <laughs> ไม่เท่เลย น้ำนิ่งไหลลึกนะ โหดนะ แรงแรง คุ้มกับค่าสติปัญญาที่ใช้นะครับ Thunderbolt เรียบร้อย หมดยัง หมดยัง ยังครับผม ไลโพซ่า คราวนี้เอาอะไรดีครับ น้ำนิ่งไหลลึกเนาะ คราวนี้น้ำนิ่งไหลลึก เอาละ น้ำนิ่งไหลลึก อ้าโหด <laughs> เอาละไปกันต่อครับผม quest เหลืออีกตัวเดียวนี่ครับ ตัวนี้ mana ไม่พอใช้แล้ว ใช้ไม่ได้ทั้ง Thunder ทั้ง Fire ทั้งน้ำนิ่งไหลลึกก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ โอเค ครบครับผม เหลือหมาป่าอย่างเดียวแล้วทีเนี้ย หมาป่าเดี๋ยวผมไปทำนอกรอบ หรือทำในนี้เลยก็ได้อะ ไหนๆก็เหลืออีกแค่6ตัวเองครับ เหลือแค่6ตัวเนาะ ทนดูกันหน่อยนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับผม หมาป่าอยู่ไหนเร็ว คนดูเขารอนานเนี่ย เฮ้ย เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันแท้ๆ ให้ความร่วมมือกันหน่อยสิ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ไม่ใช่หมาตัวนี้นะครับ นั่นหมาอีเวนต์นะ ไลโพซ่าเราไม่ยุ่งแล้วนะครับ เราจะไปหาหมาแทนนะครับ หมาป่าอยู่ข้างบนนี้นะครับ เอาละ เอาเลยดี เอาเลยดี น้ำนิ่งไหลลึกดีกว่าครับ หมาป่ามา น้ำนิ่งไหลลึก ตุยก่อนหรือเปล่า เสียดายเลยครับ อ่ะ ส่ง quest กับคนนี้นะครับ คนนี้ให้เราไปตีอะไรนะ ผมลืมเลยนะ ไม่รู้ครับ ตีอะไร ตีไลโพซ่าตัวเนี้ย ได้ skill ใหม่มาครับผม ได้ skill วิสัยทัศน์อะไรมาไม่รู้ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ นี่ครับ วิสัยทัศน์ลึกลับ เป็น skill buff นะครับ จะช่วย buff ค่าสมองของสมาชิกในปาร์ตี้อีก 30 ก็คือสำหรับสาย support นะครับ กดใช้ปุ๊บจะช่วยเพิ่มค่าพลังเวท ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้อีก 30 ก็ถือว่ารุนแรงนะ
Nice.
เกมนี้ผมว่าสาย support อาจจะมีผลดีก็ได้นะ หาคนเล่น support ครับผม <laughs> ใครเล่นสาย support ก็ มาอยู่ตี้เดียวกันได้นะครับ <laughs> หาคน buff นะครับ ต่อไป quest ไหนต่อนะต้องไปส่ง เดินหาหมาป่าก่อน เพราะลองนึกนะครับ up 30 เชียวนะ 30 นี่คือผมกลายเป็น 70 เลยนะครับ 70 นี่คือขนาดไหนอ่ะ มันต้องรุนแรงมากๆอ่ะ โหถ้าได้ buff นั้นเข้าไปแล้วก็โหดแน่นอนในช่วงเวลานั้นนะ แต่มันก็แลกมาด้วยการใช้ mana ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ skill เมื่อกี้เนาะใช้เป็นหลักร้อยเลยอะ โอเค สุดท้ายหมดแล้วครับผมไปส่ง quest กัน ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น เฮ้ยเสร็จเหรอ ยังนี่ยังเหลืออันนึง <laughs> ยังไม่สามารถจบได้นะครับ ยังอยู่คิดว่าจะจบคลิปซะละ ยังมี quest ยังไม่ได้ทำอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เคลียร์ได้หลาย quest อยู่นะ quest ประจำวันนะครับ ก็จะได้บีเทอร์มานะครับ บางทีเขาก็เรียกว่าเป็น BB นะ แล้วแต่เรียกแล้วกันนะ เราไปรับ quest ตรงนั้นต่อนะครับ quest นั้นผมรู้สึกว่า อันตรายอยู่นะ quest เนี่ย นี่ครับผม quest นี้ พี่แกเป็น Demon Slayer แน่นอน ระดับนี้ต้องไปล่ามอนนะครับ ล่ามอนไม่ใช่มอนธรรมดาด้วย ล่าระดับบอสเลยครับผม quest คือให้ต่อสู้กับ golem ยักษ์ ก็คือไอตัวเมื่อกี้แหละ เราจะต้องสู้กับมัน ผมก็ว่าอยู่ player ไปตีมันไปตีทำไมกัน ที่แท้มันคือ quest นะครับผม
Nope.
เอาล่ะมาล่อติดต้นไม้ครับ ก็คงต้องวิธีเดิมนะครับ Fireball Thunderbolt ก็คงต้องวิธีเดิมแบบนี้แหละ เหมือนกับตอนที่เราตีตีกันนะครับ <laughs> Thunderbolt Fireball ถ้าใครไม่ใช่เวท วิธีตีกับตัวนี้ก็ เหนื่อย เหนื่อย เพราะผมเล่นสายกายภาพตั้งแต่แรกมาก่อนแล้วไม่ค่อยจะแตะเวทเลยครับผม ผมแบบยึดติดกับกายภาพมากตอนแรกนะครับ ไม่จับอาวุธเวทเลย เหนื่อย อันเนี้ยเหนื่อยมาก ไปทำ quest อื่นก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเจอ quest นี้นะ แต่ว่าผมเป็นสายเวท หรืออาจจะต้องหาโอกาสตอนที่คนอื่นเขากำลังตีครับ เราก็ไปแจมกับเขา เราก็จะได้ quest ด้วยนะครับ ถ้าเราทำ damage ได้มากพอนะครับ
Okay.
เท่านี้ quest เราก็จะผ่านแล้วนะครับ ใครเล่นเวทก็ชิวๆอะนะครับ ชิวๆกับตัวนี้เลย เรียบร้อยครับผม ไปส่ง quest นะครับ การเป็นจอมเวทมันก็จะได้เปรียบนะครับ เพราะเกมนี้เขาจะอวยเวทในช่วงแรกนะครับ เพราะหลังๆเวทก็อาจจะเริ่มอยู่ไม่รอด เฮ้ยให้อะไรอะ ให้อะไรไม่รู้ครับ คือ skill ใหม่ใช่ไหม skill ใหม่ครับผมพลังกระชาก พลังกระชากจะเพิ่มค่าความแข็งแกร่งของสมาชิกในกลุ่ม 30 ก็คือคล้ายๆกับวิสัยทัศน์ลึกลับ วิสัยทัศน์นี่จะเพิ่มพลังเวท กระชากนี่จะเพิ่มกายภาพนะครับ เป็นสาย support ก็จะมี 2 skill ที่เอาไว้ support ทั้งเวททั้งกายภาพนะครับ แต่แต่ละ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะกิน mana สูงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ไป up ค่า mana และใส่ชุดเวทให้ดีเลยนะสาย support เนี่ย
Okay.
โอเค ตรงนี้เราเคลียร์แล้วได้ skill ใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็น skill buff อีกเช่นเคยนะครับผม Grace ของผีนะครับ เพิ่มค่าความว่องไวให้สมาชิกในปาร์ตี้ 30 นะครับ ก็คือเมื่อกี้มีเพิ่มเวท เพิ่มแข็งแกร่ง เพิ่มว่องไวนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ เป็น buff ความเร็ว ก็เป็นอันจบแล้วนะครับ จบในคลิปนี้นะครับ quest ด้านบนเนี่ยส่วนมากจะ มาให้สาย support ได้เล่นมากกว่านะครับ สาย support สามารถเล่นกับตรงนี้ได้ quest ที่ต้องการ ได้ skill ที่ต้องการแทบทั้งนั้นเลยนะครับ ผมต้องหลบก่อน <laughs> ผมโดนไล่แล้ว มันไม่ได้ มาแบบ ไล่โพสอะไรแล้วมันไล่ผมแล้วตอนเนี้ยไลโพซ่ารีโพซ่าเนี่ยโอเคเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเก็บกิ่งไม้ระหว่างทางด้วยนะครับ หาที่ปลอดภัยก่อน ตรงนี้เป็น dungeon นะ ป่าเวทมนต์นะครับ ถ้าสนใจก็ ลงได้นะครับ ตอนผมเล่นเคียวแรกๆเนี่ยผมก็มา ปั่น dungeon นี้หาเคียวอยู่นะครับ แต่นี้ไม่มีคาถาเลยนะ ผมก็ไม่ลงแล้วกันเนาะ เพราะมันไม่มีของที่ตรงกับเราเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็ติดตามสนับสนุนผมโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ห้องห้องบอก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 ห้องห้องนะครับ